บายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กับสองน้องสลาคือเก่า กับพบพ้อกันยามเช้าๆ
สบายดีพี่น้องบ่เห็น บ่เห็นหลายที่เขาลงมาแล้วเขาสุกเบิดเลย
สุกแล้วพี่น้อง สุกใบ โอ้ บ่แม่นสุกมีห่วงได้สุกใบ ข้าวติดภาคพี่น้องเอ้ยปีนี้
เกี่ยวให้ตัด
ตัด อันนั้นเด้
ตัดน่ะ
พ่อใหญ่อันนั้นน่ะเรามาตัด
ให้ไปไอ้ยาวลงมา
อืมใครแต่ให้ยาวกับรองน้ำ กายน้ำบอกคำเดียว บ่ได้กิน มื้อนี้เฮาก็สิลงห้วยหาหน่อไม้พี่น้อง ได้โอกาสยามดี ไปหาหน่อไม้ มื้อแกงกินกับผักแว่น
มันยังมีอยู่เลย
มันก็สิมีแล้วคันมีน้ำ ข้าวยาเฮานี่งามแน่มันมีน้ำแช่ได้ม่านเลยได้เออกลมแล้ว
โอ้ย มันจะได้เกี่ยวกับเขาเกี่ยวนี่
กลมแล้วข้าวข้าวยาหรือว่าข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเจ้าเฮานี่
ตั้งท้องเลย
แถวนี้มันมีน้ำเด้มันก็อุดมสมบูรณ์ ไร่นี่มันมีสองข้าวบ่หรือมีข้าวเดียว
เขาเดียว
งงข้าวเดียว
ให้ลุ่มพุ่นต่อกัน
บ่
กับเกี่ยวกับคน
โอ้ยเสียดายเด้ เสียดายอีหลี คันมันเป็นอันนี้มันสิได้เกี่ยวอยู่บ่เจ้า
อยู่ออกแล้ว
มันบ่ออกแล้วเนาะ
มีแต่ตาย
ออกแต่ผู้กอผู้มันงามนั่นแหละ
มีแต่ตายอย่าเอา
พวกนี้พี่น้องเอ้ย สองสามมื้อก่อนคันมันบ่มีเพิ่งให้งัวให้ควายจังเอาลงมาผูก
ก็กว่านั่นแหละ
สิเฮ็ดแนวใดซะ แดงปะปะไป
เดี๋ยวยังทอน กินข้าวคือเอาข้าว บ่กินข้าวคือเอาข้าว หัวพี่จำ โอ้โห
เสียดาย
ฮะ อีหยังเครื่องคุก อีหยังแม่เป็นคุก เอาหอยมาจากไหน คือไปงมใส่
ได้อยู่เท่าน่ะ
คือกูกูไหนกูไหนกูไหน แบ่งไปให้กูเด้อ
<laughs> อยากกินหอยบ่
อันนี้น้ำนะ
เออก็ซ้ำนี่แหละน่ะ
แล้วอยู่ไสได้หลายแล้ว
อืมเฮาก็ลงมา
อ๋อ
ตู้ไปเอาบนมันหลาย
เอาอยู่ไส
อ๋อได้ประแหวนหลายดิที่ประแหวนก็มาท่านไหนทำไม
ใส่ผักแว่น ผัก อันนั้น ผักพี่น้องมาให้เก็บให้เบิ่งในผักผักไผ่
เออพักไฟ
ยังพบว่าผักแวนยังเลี้ยวหาอยู่ใช้ผักแวน
บอกพี่
ผักไผ่หรือว่าผัก อิหยังผัก ปากควายบ่
ดูได้หลายบ่หอย
อืมเห็นไหม ผักแวน
เบิดนะหัวคำ
หรือว่าผักปากควายเนาะ
น้องอันนั้นเด้
นี่พี่น้องหน่อไม้ไล่บัดนี้
นี่เคย แต่อยากไปหาเนาะ
คันนี้ดิเนี่ยหนึ่งนี่ตัวใหญ่
ได้หาหมองดอนมันได้หลายตัวนั้นก็เห็นนะ
นี่
อ่าพี่เลยจะบ่เห็นบ่
ก็เห็นค่อยให้พี่น้องเบิ่งตัวนี้ก่อน
โอ้ยข่อยว่าจะบ่เห็น
เอาเอาบ่เนี่ยนะกะ
ใช่
ตัวผู้เจ้าชับนี่
อันน่ะ มันยังอ่อน
<laughs> น้อยน้อย
กระตาดู
มันมีกอเดียวนี่บ่หมดในแถวนี้
อืมนี่ก็
มันลงเรือมันได้ใช้เนาะ ถ้ามาคลิปได้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เออตัวนี้คือ
อัน แต่ไปหานะมีแต่แบบนั้นมันขึ้นสูง
เออมันต้องขึ้นสูงแล้วมันลายดิเนาะ มันกอมันลายนี่แบบนี้
มีแต่แบบนี้ไปเลย
เพราะว่าขั้นน้อยนะนี่เขาก็บ่เอา แบบจะสับเอานะ
เอาคือกัน
เอาบ่ คอยนึกว่าเขาหามาขายเขาก็บ่เอาหาเอาแต่ยาวๆนั่นนี่
เลี้ยวเขาก็เอา
ไป ได้สี่อันพี่น้อง มันก็กำลังสิเกิดอีก เมื่อไรจะมาเอามา
นี่จะสิบก้อนนี่พอแกงแล้วเนาะ
เออ สิบกอกับกอละสี่อันกับสี่สิบโอ้ยกายสิพอแกง กินบ่หมด
สี่อันละสี่สิบอีก
อ้าวสิบกอ
โอ้ย จะไหลไม่ได้
เอา เจ้าภาษีไล่นี่ได้ซะ
สองกอก็
สิบ เออกระซองกอกับแปดเอาเบิ้งไล่เบิ้ง คันบ่เชื่อคน
สี่กอก็สิบหก
เออ ไล่ง่ายๆแล้วนะสมมุติกอละอันกับสิบกอกับสิบอัน ในเมื่อมันมีสี่อันกับสี่สิบโลดเจ้าต้องมาเว้า
อันที่บอก
โอ้ยเจออีกแล้วพี่น้องน้ำไม้ไผ่บัดนี้เอาสับหมองหนึ่งหักหมองหนึ่ง น้ำไม้ไผ่อันนี้
บ่ได้เอามันมีดเนาะเฮ้ย
เอาถือกระตามันอะไร โอ้
โบ
ปบอีกเลย
เรียนตีมาห้องหา
โอ้มันคือมีแหนงให้กระย่ามเกี่ยวเข่าเลย
แน่หน่อยๆเนาะ
น้ำไม้นี่ เออนี่พี่น้อง ให้กระย่ามเกี่ยวเข่าเอาโลด แต่ว่าเข่าก็ออกแล้ว บ่ฮอดยามแต่ว่าเข่าก็ออกแล้ว เจ้าสิมาเอาอีหยัง
นี่นี่ก็เห็นแนงพอดี
ยังพอดีอยู่เซ
พอดีแกง
อยู่ในพวก
นี่นี่นะ
เออแนงเกี่ยวเข่านี่อ่อนคักได้นี่
อ้อนแนงเขียวๆดำๆ
อืม อ่อนอ่อน ไปขึ้นไป ไปเรื่อยๆพี่น้อง
ก็คือเอาสิ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปลุยเจอเลยพี่น้อง ยังเป็นนอนั่งขาวอยู่ยังนั่งดินอยู่ น้ำไม้ยำนี่ก็ได้นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ เดี๋ยวให้น้องสลามาก่อนเนาะ สับมือเดียวบ่ได้
บ้านเหนือคือเที่ยวเนาะ
เออ
อืม
ยังนั่งดินอยู่
เนี่ยคือ
ปีนี้จงใช้มันบ่มีตัวขืนเหี่ยวแล้วแหละ กระตูดมันบ่เดี๋ยวนี้ คอยละว่าหนอมันคือเห็นมันใกล้กอมันอยู่ นี่เป็นกระตูดมันบ่ กระตูดแมงอีกบ่จัก
เจ้าสิอายุ
บ่เอาบ่เอาปะมันแมงพี่น้องเอ้ย
เสียเวลาคนสิ
<laughs> ไปเจออีกแล้วพี่น้องก็บ่เป็นตามีหักแต่มีหน่อไม้เฉย
เฮาเห็น เฮาเห็นพี่น้อง
น้องสลาเพิ่นเห็น
เจ้าสิฮักเอาหรอบ่
บ่
ฮักเอาก็ได้ก็ฮักเอาหรอบ่
หักเอาแล้วเนาะ นี่พี่น้อง
เจ้าสิอ่อนอยู่กว่า
อ่อนเยอะ แต่ว่านี่นี่พี่น้องนี่ หักเอาโลดเพิ่นว่าห้วย แข็ง เอาก็เอาดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของมือหักเลยอย่ามัน กุเละ เดทางภูมิมันก็มีอยู่
นี่นะ
ตัวหนึ่งนะตัวลุ่มนะดิ ตัวลุ่มนะมันจะอ่อน
นี่ก็อ่อนอยู่
อ่อนบ่ โอ้ยบ่คือดอกตัวนี้
ตัวหลุมตกลงอยู่บ่
หืมตัวบ่ได้ตก เข้ามาข้างนี่พี่น้อง ก็มันอยากตายแต่เขาบ่ส่องเบิ่งสงสัย
บ่ส่งออกดอกว่า
อือ นี่
โอ้ เก่งอยู่ที่วีด
ก็ก็งงน้ำเจ้าหลี เต็มกระตาเร็วเลยเนี่ย
บ่ได้สอนเนาะ
เอาสิอันนี้แล้วสับเอา ปะ ให้น้องสลาซ้อมเฮาก็ลุยต่อ โอ้บ่ธรรมดาเด้อหักปะปะ
ไม่เด็ก
เล็บมือ พูนนะ นี่พี่น้องหน่อไม้เฮา เห็นอีกแล้ว เอาง่ายๆเลย เอา นี่ ตอนนี้แยกกันหาเนาะ ไปหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเห็นสิถ่ายเบิ่งใหม่ อึดพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็หา
เป็นพวกแกง
ปีนี้หน่อไม้อึดบ่คือปีแล้วปีแล้วนี่ดำนาแล้วนี่โอ้ยซ้ำสิเอา กอนี่นะเฮาเคยขึ้นเอา มีกอเดียวนี่ขึ้นเอา เหลือแกง ปีนี้ โอ้เป็นนำฝน ฝนบ่ดีหน่อไม้ก็อึด เฮาอุตส่าห์สะลงไปเลิกบ่ ปะ ไปต่อไปต่อ ไปลุ้นไปชมนำกัน สิได้หลายส่ำใด
แต่เก่าผดแดงที่ครึ่งเนาะก่อน
เนี่ย
ก่อน
ปีแล้วนี่นะ
ยา
กันนั้นได้ยังว่านะเต็มอยู่ ปีสิบขึ้นเอาในต้นตัวนี้แหละ ปีนี้ มิตรจีรีปันจุจีฟังธรรม มันก็เห็นมันสอดพี่น้องเลย สามอันพู้นแหล้วทางลุ่มนั่นนี่ ตัวปลายมันนะ แต่ว่าบ่ใหญ่ปานใด
พอดีแกงนะสำแต่ว่า
พอดีแกงแต่คันเขาเห็นเขาก็เอาได้นี่
ต้ม ต้มกระจืดไว้
อืมมันป่องมันบาง ป่องมันบางต้มจืดเร็ว โอ้หักมาสามสี่อันเลยเนาะ
อันนั้น
อันน้อยก็บ่เอา
บ่ฮะอันนี้เอ้ย
ยัง
บ่ฮะ
บ่หักก็จับบิดโลด อืม ซอกทางลมพี่น้อง เป็นอะไรเด่น คนละอันบ่
อ้า เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่เฮ้ย
ค่อยบ่ได้เข้าไป เข้าไปก็บ่ถึงดอกเบิ่งไม้เขาติ เขาตัดไปเด้บักใหญ่ๆนั่น เดี๋ยวหาหน่อไม้ก่อนพี่น้อง เอาได้บ่นี่นะ บ่ได้แมงบ่
บ่ได้งามๆก็ได้
อืม มันเห็นกบบ่จัก
ห้อยแม่งอิหยังเลย
ไม่ใช่
อื้อหือคน เฮ้ยเอาให้นี่
เดี๋ยวแป๊บหนึงพี่น้อง สงสัย
โอ้ยเสียงบ่ได้มี
สงสัยเขาเจ้า ตัวตัวนี้งามพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่
เลี้ยวหาเบิ่งโลดบางเทื่อมันเอา
อยู่กระเทิงพุ
ถ้าลุ่มนั่นแล้ว เดี๋ยวเข้าไปทางในพี่น้องเอ้ย อยู่นี่แหละ เขาเขานี่ม่านเลยพวกนี้นะ ม่านเลย เขานี่
โคตรแท้มา ลุ่มเขาจะหา
มาอยู่เฮือน เฮาอยู่ห้วย ชมว่าอันเลี้ยงเฮาลี เอาได้อยู่บ่ ตัวแดงๆน่ะแหม นั่นพี่น้อง มีสองอัน คืออยู่ก่อนนี่ได้ละสอง ยังเห็นอีกสองสามสี่โอ้หลายเด้อก่อนนี่ก็แม่นขึ้นเอาได้นะ นั่นเด้ ตัวหนึ่งมันแมงบ่ โอ้ทางในน่ะใหญ่อีหลี แต่มันเอาบ่ได้ดอก ถ้ามักคลิปใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง กด Subscribe นี่เราต้องการนี่แหละ กดหมากกระดิ่งเนาะ หมดแล้ว
ไม่ใช่
นี่แล้วเขาเห็นนะ อ่านี่แล้ว คันมันบ่แมงเลย ยามนี้มันอยาก แมง อืมบ่แมง พอดีงาม
โอ้ ไปเสียได้
ตัวใหญ่นะ ตัวแดงๆนะ บ่ได้แล้ว แม่นอยู่แล้วเนาะ ก่อนนี้ได้สี่อันพี่น้อง
หักบ่ได้
เอาไปหมดเลยนะ จังหน่อยรีบจีกไปให้น้ำเล็บอีก ป่าพี่น้องเดี๋ยวซ่อมน้ำไม้ก่อนเนาะ แล้วก็สิไปหาต่อ
มันเจอของใหญ่เจออันใหญ่มันพี่น้องเลย
ใหญ่พี่น้องคน เป็นๆคนเขาบ่เอาเนาะ
ลงมาเจอยีลีลา
หรือว่าเอาบ่ได้บ่
เจ้าก็สิเอาบ่ได้คือกันนั่นล่ะ
สงสัยอยู่ เหตุผลที่เขาบ่เอา
เกาะปลายมันหลุด
มันหล่นมอนลึกลงไป มันสิไปใช้
โอ้
เหตุผลที่เขาบ่เอาแสดงว่าเขาบ่เห็น ง่ายปานนี้ยังบ่เห็น โอ้ อย่าคิดเด้อว่าสิเอาง่ายๆ
นาทีหนึ่งผ่านไปยังบ่ได้เนี่ย
นั่นเด้ บักใหญ่เลยพี่น้อง ไป อันเดียวนี่บ่
หลายอันนั่นแหละพอ
อันน้อยนี่
ขยะอีก
จมจมมา
เอาแล้วว่าสิสอม
อืม
ป้าถึงหือถึงหือหน้ากล่องเลย
ก็คือผลงานเฮาพี่น้อง ตอนแรกเฮาคิดว่าสิบ่ได้กินซำใด มาแล้วก็ได้กินคือเก่า เบิ่งโขดน้ำนี่ สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ถ้ามาคลิปได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดมากระดิ่ง
ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายด
จะเป็นอึดหน่อไม้เข้าไปหาคือได้เต็มบุงเต็มตา
ี